สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทดำเนินการขับเคลื่อน Click ชุมชน แพลตฟอร์มบริการดิจิทัล การพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชน Click ชุมชนเป็นแพลตฟอร์มบริการดิจิทัล การพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชน ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิต และพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ผ่าน 9 ฟีเจอร์ที่สำคัญ ประกอบด้วย 1. เมนูเที่ยวชุมชน การเข้าถึงชุมชนท่องเที่ยว Virtual Tour เที่ยวเสมือนจริง GIS ชุมชนท่องเที่ยว และ Trip ท่องเที่ยว 2. เมนูช้อป OTOP แหล่งรวมสินค้า OTOP ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 3. เมนูสมาชิก OTOP การลงทะเบียนผู้ประกอบการออนไลน์ และสมัครสมาชิก OTOP เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ 4. เมนู 108 อาชีพ เพื่อเสริมทักษะอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ให้กับพี่น้องประชาชน 5. เมนูกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สมัคร ตรวจสอบสมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 6. เมนูปราชญ์ชุมชน รวบรวมองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญของปราชญ์ชุมชน 7. เมนูโคกหนองนา ข้อมูลแปลง ครัวเรือนต้นแบบ องค์ความรู้และข่าวสารต่างๆ 8. เมนูความรู้ชุมชน แหล่งรวบรวมองค์ความรู้ ฐานเรียนรู้ในรูปแบบ e-book 9. เมนูมีทุน รวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ สื่อการเรียนรู้ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกข คจ โดยรวบรวมเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ของกรมการพัฒนาชุมชน ที่นำมาให้บริการประชาชนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ iService ทำให้หลังจากนี้การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการสินค้า OTOP การลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ จากบริการของพัฒนาชุมชน สามารถดำเนินการผ่านแพลตฟอร์ม Click ชุมชน และสามารถออกใบ e-certificate ได้ทันที ตลอดจนการท่องเที่ยวชุมชน และการศึกษาข้อมูล เพิ่มเติมในด้านต่างๆ อาทิ แหล่งทุนชุมชน ความรู้ชุมชน การสร้างอาชีพ การสร้างรายได้ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างครอบคลุม กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย จึงได้ออกแบบแพลตฟอร์มนี้ให้ใช้งานง่าย มีสีสันสบายตา สามารถใช้งานได้จากอุปกรณ์ที่หลากหลาย ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Click ชุมชน ที่รองรับการใช้งาน ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นับเป็นครั้งแรกที่กรมการพัฒนาชุมชน มีการนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้บริการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน พลิกโฉมระบบราชการสู่ไทยแลนด์ 4.0 ตามนโยบายของรัฐบาล โดยคำนึงถึงศักยภาพในการปรับเปลี่ยนสู่องค์กรดิจิทัล Digital Transformation และการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล Digital Literacy เพื่อประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพิ่มความรู้ และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน เป็นของขวัญจากกรมการพัฒนาชุมชน และกรมการพัฒนาชุมชนมีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย สร้างสรรค์ชุมชน สร้างคน สร้างชาติ ได้อย่างยั่งยืนต่อไป